ครับวันนี้เราจะมาฝึกเขียนภาษาล้านนานะครับ จากสำนวนค่าว ที่เขียนมา แบบ ภาษาปริวรรต แบบที่สามแล้วนะครับก็คือ ตามสำเนียงคำอู้หรือคำพูดนะครับอ่าลองมากอยเลยนะครับ น้ำมันเหลือน้อยนะครับ ก่อนอื่นนะท่าน จะเขียนภาษาล้านนา แบบอี้นะครับก็คือสะกดเป็นกำเป็นกำอย่างอี้นะครับ อ่าท่านจะต้องรู้ว่า กำกำนั้นเป็นเสียงอะไรอย่างนะครับ ท่านจะได้ใช้อักษร อ่าได้ถูกนะครับอ่าก็คือว่าอย่างอี้นะครับในภาษาล้านนานี้นะครับ เปิ้นจะแบ่งออกเป็นอักษร เป็นอยู่สองฝั่งนะครับก็คืออักษรสูงและอักษรต่ำนะครับ แล้วก็มีไม้เอกไม้โทก็คือ อ่า ไม้เยาะหรือไม้ขอจ้างเนี่ยนะครับ เปลี่ยนกันเยาะกันซัดมันก็ ออกมาเป็นหกเสียงนะครับอ่า ลองมาดูนะฮะตัว วันนี้เราจะมาดูตัวตัวหน้านะครับ ตัวหน้าเป็นอักษรต่ำนะครับเสียงตีนะครับมันบ่มีอักษร อักษรสูงนะครับอ่าก็คือ ในกู้ กู้อักษรนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้มันเป็นอักษรสูงนะครับก็คือตัวนะนะครับเอาหัว เอาตัวหะมากั้มอย่างนี้นะครับมา อ่ามันก็จะเป็นตัวนะอย่างนี้นะครับมามันก็ได้อักษรสูงมาแล้วครับอ่าตัวนะนะครับตัวนะนะครับมา ทีนี้เราก็ มาแบ่งเลยครับอ่านานะครับ อ่านานะครับมาปกติมันก็จะเป็น อย่างเงี้ยเขียนอย่างเงี้ยนะครับแต่โบราณเพิ่นบอกว่า ตัวนามันอยู่ใกล้กันแล้วเพิ่นมันจะเป็นตัวนี้นะครับเป็นตัวพิเศษอย่างนี้นะนา นา อ่า หน้า หน้า อ่าถ้าตัวนาอย่างนี้มันจะอยู่ในลักษณะอย่างใดก็จ้างนะมันก็จะ กับไม่กามันก็จะเป็นอย่างนี้ตัวนี้นะครับอ่าหน้านะครับ หน้านะครับหน้า หน้านะครับ หนา อ่าเห็นไหมครับ อ่า เสียงสามัญนะครับ เสียงโท เสียงตีนะครับใช้ตัวนะนะครับ ใช้ตัวหน้าอักษร ต่ำนะครับอ่าเสียงตีนะครับมา เสียงเอก เสียงโทพิเศษนะครับ เสียงจัตวาใจตัวนะนะครับอ่าเห็นไหมครับ เหมือนกันหมดนะครับกู้กู้นะครับมันจะมีกู้เสียงของเปิ้ลนะครับกู้กู้อักษรนะที่จะ อักษรสูงอักษรต่ำนะครับอ่าเพื่อเอามาผันนะเนี่ยนะฮะจำ หลักการกระป๋อนะครับอ่าว่าตัวอักษรสูงอักษรต่ำนะเราจะใช้ตัวไหนนะครับอ่า น้ำนะครับเสียงตีนะครับใช้ตัวนะนะครับน้ำนะครับ น้ำน้ำมันนะครับเสียงสามัญนะใช้ตัวมะนะครับ เหลือเสียง จัตวาใช้ตัวละนะครับ เหลือน้อยเสียงโทพิเศษใช้ตัวนะนะครับ อ่าน้ำมันเหลือน้อยอย่างมันก็ มันเสียงอะไรอย่างเขาก็ใช้ไปตามนั้นนะครับอ่าคนละสามเสียงนะครับสิบเสียงจัตวาใช้ตัวสะนะครับ สี่ เสียงเอกใช้ตัวสะนะครับ กุกุ๋มอ่าเสียงจัตวอ่าจัตวาใช้ตัวกะนะครับกุ๋ม อ่ากุมภา อ่ากุมภาพระตัวพระมันจะมาซ้อนตั้งลุ่มตัวมะนี่นะครับอ่ามันเป็น วรรคของเปิ้ลนะครับกุมภานะครับอ่า วาเลนไทน์ วานะครับมาเป็นภาษาฝรั่งจะไม่กาน้อยหรือไม่กาวงอย่างนี้ก็ได้นะครับเล่นนะครับ เล่นไทยนะครับมาตัวนี้มันมาจากตัวทีนะครับอ่าตัวนอตัวเอ็นกะลันนะครับมาตัวนะกะลันนะ หนึ่งนะครับเสียงตีนะครับใจตัวนะนะครับ ไขว้นะครับมาไขว้อ่าเราได้ยินเสียงไขว้อย่างนี้เขาก็ใจตัวขะนะครับ ไขว้ ปัดนะครับปัดซึ่ง อ่า ไขว้ปัดซึ่งนะครับปัดนะครับปัดมันเสียงจัตวากับใจตัวปะนะครับทับ ถ้าเสียงตีกับใจตัวปะนะครับปัดซึ่งนะอันนี้มันไขว้ปัดปัดซึ่งนะครับอ่า ซึ่งเสียงโทพิเศษใจตัวสะนะครับ มาตึงนะครับมาเสียงสามัญใจตัวมะนะครับตึงเสียงสามัญใจตัวตะนะครับ ตุยเสียงสามัญใจตัวตะนะครับ ตุยหาเสียงจัตวาใจตัวหะอ่าเนี่ยนะฮะเลือกใจให้ถูกนะครับ วันนะครับวัน เสียงสามัญใจตัววะนะครับ แห่งเสียงเอกใจตัวหะนะครับ ความนะครับมาได้ยินเสียงความแล้วก็ตัวขะนะครับมาความ ความฮักนะครับอ่าฮักตัวนี้ใช้ตัวละแตนนะครับเสียงตีนะครับ สลักนะครับสลักอ่าตัวนี้ อ่าตัวนี้ถ้าเราเขียนแยกอีมันก็จะเป็นอย่างนั้น อันนี้เป็นเป็นสลักนะครับสลัก เขาจะออกเป็นสลักนะเขาก็เอาตัวละไว้ไว้ทางลุ่มนี้นะครับอืมมันจะได้ยืมตัวตัวเสียงตัวสะนะครับใส่ไม้สอง แสดงว่าตัวสะกับตัว ละแยกพยางค์กันนะครับแยกพยางค์กันอ่านนะครับอ่า อ่าตัวสะกดเอาไว้ข้างๆนี่ครับ สลักนะครับสลักจี อ่าเสียงจัตวาใช้ตัวจะอาตัวจะนะครับ จ๋าเสียงจัตวาใช้ตัวจะนะครับ ปี้น้องนะครับปี้น้องอ่าเสียงโทนะครับใช้ตัวปะนะครับปี้นะครับปี้น้องนะครับ อ่าโบราณมันบอกว่าปี้น้องนี่เอารวมหมดเนี้ยบอก มันมัน วิธีรวมก็คือ เอา เอาใส่ไม้ไม้โทเลยก็คือไม้ขอจ้างนี่นะครับอืม เอาตัวหน้านะครับ เอาตัวหน้า เอาตัวหน้ามาไว้ลุ่มนี้นะครับอืม อืม เอาตัวหน้ากับตัวอ่าเห็นไหมฮะตัวหน้ากับตัว อากันย้อนไว้ในลุ่มเนี่ยเนี่ยตัวนี้อ่านว่าปี้น้องนะครับเป็นตัวพิเศษนะครับ อาวอา อาวเสียงสามัญนะมันตัวอะมัน เป็นอักษรกลางนะครับอาวอา อาอาวอานะครับ เกียมนะครับเสียงสามัญใจตัวกะนะครับ เกียม เกียมดอกนะครับเกียมดอกอ่าดอก ตัวดะ ก็เป็นอักษรกลางนะครับอ่าดอกนะครับ อ่าปกติอย่างอีก็ดอกแล้วนะครับดอกนะครับอ่า เปิ้นบอกว่าอ่าเอาไม้ซัด แตน ไม้อ่า ตัวตัวกะนะครับก็คือไม้กักนั่นนะครับอ่า อย่างนี้ก็ดอกนะดอกนะครับแต่ถ้าอย่างให้มันออกเสียงสั้นหน่อยนะใส่ไม้กะอย่างนี้นะครับ ดอกอ่าดอกเกียมดอกเกียมดอกหมอก เสียงโทปกตินะครับใช้ตัวมะนะครับ มอบให้ นะครับเสียงโทพิเศษนะครับใช้ตัวหะนะครับมา กุหลาบแดง กุเสียงจัตวาใช้ตัวกะนะครับลาบเสียงเอกใช้ตัวละนะครับ แดงนะครับอืมแดง ดะเป็นอักษรกลางนะครับ แต่งดานะครับแต่งเสียงเอกใจตัวตะนะครับ แต่งดานะครับอืมแต่งดา สอดเสียงเอก ใจตัวสะนะครับ ไส้ นะครับเสียงโทพิเศษใจตัวสะนะครับ ความนะครับความใจตัวคะเลยนะครับ หมายเสียงจัตวาใจตัวมะนะครับ เป็นนะครับอ่าเป็น เสียงจัตวาใจตัวปะนะครับอืมเป็น โบราณพวกก็เขียนเต้าอี้นะครับอืมป้นบ่มีไม้ซัดนะครับอ่าเพราะว่าไปใส่ไม้ซัดไปมันก็จะบ่ต้องไปใส่ไม้ซัดแล้วครับเพราะว่ามันมันเป็นอยู่แล้วนะครับอืมเป็นอยู่แล้วครับ ในนะครับในอ่าใน ในยะนะครับ ในก็เขียนด้วยไม้ไก่เนี่ยนะครับอ่า อ่าในนะครับใน สัญลักษณ์สันนะครับอืม สันได้ยินเสียงสันเสียงจัตวานะครับใจตัวสะนะครับ ตัวญะสองตัวอย่างนี้นะครับอ่าเอาพยานของกรรมมาซ้อนกันนี่ก็สัญญะนะครับสัญญะนะครับ สัญลักษณ์นะครับลักษณ์ เสียงตีนะครับใจตัวละนะครับอ่าปกติมันก็จะอีกกับลักแล้วนะครับพอนี้มันมี สอบอหรือสี อ่าตัวนอนเนนกะลันเนี่ยมันก็จะมีสอบออ่าตัวสะเอาตัวสะมาอ่า เอามาไว้ในรูปนี้นะ ปกติถ้าบ่มีนอนเนนตัวหน้ากะลันก็ใส่อย่างนี้เลยกะลันนี่เลยนะครับอ่าทีนี้มันมี หน้ากะลันแถมตัวก็ใส่ตัวหน้าแถมตัวเอา กะลันไปนะครับมา สัญลักษณ์นะครับอันนี้มันน่าจะออกไปทาง สันสกฤตนะครับ ถ้าเขียนอย่างนี้นะครับอ่าก็ประเดี๋ยวนี้มัน รวมๆหมดแล้วนะครับเจิงจู้นะครับ อ่า เสียงสามัญใจโดดจ้านะครับ เจิงนะครับ เจิงจู้เสียงตีใจตัวจ้านะครับ สาวเสียงจัตวาใจตัวสะนะครับ ค้างข้าวอ่าค้างข้าวเสียงคอนะครับมาเสียงสามัญใจตัวคะนะครับค้าง ค้างนี่มันค้างอื้อๆนะครับค้างอื้อๆไม่ใช่กลางนะอ่ากลางก็คือ มันต้องใจตัวกะละกลางนะอันนี้ค้างอื้อๆนะครับค้างคาว อ่าตัวคะนะครับคาวคาว ค้างคาวจวนจัก อ่าจวน เสียงสามัญใจตัวจะนะครับ อืมตัวหน้าสะกดอยู่ตรงบนอีเปิ้นบอกว่าให้เปลี่ยนเป็นตัวละนะครับอย่างนี้นะครับ จวนจักอ่าเสียงตีใจตัวจะนะครับ มา เสียงสามัญใช้ตัวมะนะครับห่วมนะฮะห่วมเสียงโทนะครับตัวนี้ใช้ตัวละแตนนะครับมาห่วม มาห่วมหอ เสียงจัตวาใช้ตัวหะนะครับอ่าตัวนี้มี อะกันย้อนตัวลุ่มตั้งลุ่มหนึ่งตัวนะครับหอนะครับหอนะครับ ถ้ามาใส่อะกันย้อนมันเป็นยังไงมันก็จะเป็น ไม้กังนะครับมันเป็นหังนะครับอ่าหังนะครับ ใส่ไม้อากันย้อนนะครับหอห้องเสียงโทพิเศษใช้ตัวหะนะครับ หอห้องนอน นอนนะฮะเสียงสามัญใช้ตัวนะนะครับนอน ตัวนะสะกดอยู่ตรงบนนี่คือเปลี่ยนเป็นตัวละแตนอย่างนี้นะครับนอนเคียงนะครับอ่าเสียงคอแล้วก็ใช้ตัวคะนะครับเคียง นอนเคียงนะครับ อัน อันอันนะตัวอะเป็นเสียงอ่าเป็นอักษรกลางนะครับอันนะครับอันตัว เสียงจัตวาใจตัวตะนะครับ อืมอันตัว อันตัวไอเสียงโทพิเศษนะครับอ่าตัวอะเป็นอักษรกลางนะครับไอ นี้เสียง ตรีนะครับใจตัวนะนะครับ มีอ่าเสียงสามัญใจตัวมะนะครับก้ากากาก้าเสียงโทใจตัวกะนะครับอืม อ่าตัวนี้ เมื่อเป็นตัวกะแล้วก็ใจไม่กาวงอย่างอี้นะครับอ่ามันก็งามหน่อยถูกลักหน่อยนะบ่ใจก็ได้นะครับ ส่งเสียงเอกนะครับใจตัวสะนะครับ เสียง เสียงจัตวาใจตัวสะนะครับ น้ำนะครับน้ำนาอย่างนี้ก่อนนะครับปยานแล้วก็ใส่ไม้กังอย่างนี้แล้วก็มาไม้ก่อจ้างมันติดกับปยานครับมันอยู่บนมือครับน้ำมันนะครับมัน เสียงสามัญนะครับใจตัวมะนะครับตะนะครับ อ่า ตะอย่างนี้ก็ตะแล้วนะครับเสียงจัตวามันตะแล้วนะครับตะเกียงนะครับเกียงเสียงสามัญนะครับใจตัวกะนะครับ ตะเกียง มันนะครับมัน เฮืองนะครับมันเฮืองใจตัวละเฮือง เฮืองใจตัวละแตนนะครับมันเฮืองนะครับมา มันเฮืองกับโอ้โหมันสุกแล้วนะครับมันเฮือง มันเหิมมันเฮือง มันจะล่วงจะหล่นแล้วนะครับเหลือ เสียงจัตวาใจตัวละนะครับ อืมเหลือในกรณีเหลืออีกนะครับจะใช้ไม่กือหรือไม่กี้ก็ตามใจนะครับได้ได้ทั้งสองสอง สองแบบนะครับ เหลือนะครับ อ่าตัวนี้มีอะหนึ่งตัวนะครับอะเป็นตัวสะกดอย่างนี้นะครับ เหลือน้อยเสียงโทพิเศษใจตัวนะนะครับ อ่าน้อยอ่า วักให้น้อยแล้วก็ ใส่ไม้ซ้ำอย่างนี้อ่าได้แล้วนะครับได้แล้วนะครับ น้ำมันเหลือ น้อย สิบสี่กุมภา วาเลนไทน์หนึ่ง ไขว้ ปัดซึ่ง มาเติงตัวหา วันแห่งความฮัก สลักจีจา พี่น้องอาวอา เกียมดอกหมอบให้ กุหลาบแดงแต่งดาสอดไส้ ความหมายเป็นใน สัญลักษณ์ เจิงจู้สาว ข้างข่าวจวนจัก มาห่วมหอห้อง นอนเคียง อันตัวอ้ายนี้มีก้าส่งเสียง น้ำมันตะเกียง มันเฮืองเหลือน้อย มันเฮืองเหลือน้อย ครับก็เป็นจะนี้แล